สัพเพสัตตา มนุษย์เราเกิดมา เมื่อถึงครา ก็วายปราณเอย ทำดีเอาไว้เถิดหนา ตามรอยพระสัมมาสัมโพธิญาณ เราเกิดมาถึงคราววายปราณ โอ้ ราตรีนี้นี่เออ เอิงเอย สุริยันลับ ดับแสงทอง นภาผ่องก็มืดลง เปรียบดังชีวิตถูกปลิดปลงมาดับลงวายปราณ ยามเมื่อชีวิตยังอยู่ยั้ง เราควรสร้างแต่ความดี สร้างคุณธรรมประจำชีวีเอาไว้เป็นที่กล่าวขาน เมื่อชีวิตเราดับสิ้น ทั้งทรัพย์สินและเงินทอง ทั้งพ่อแม่ญาติพี่น้องล้วนก็ต้องมาจากพลัน ยามถึงคราตาย กลายเป็นหนอน อยู่เชิงตะกอนนอนถูกเผา ไม่มีใครใหญ่ไปกว่าเตา ไม่มีใครยาวกว่าโลงนั้น สร้างความดีเอาไว้ให้มาก เก็บไปฝากในใบบุญ เมื่อร่างเราถูกเผาเป็นเถ้าจุณ จะได้เป็นทุนสู่นิพพาน กัมมุนา วัตตติโลโก พระพุทโธดำรัสไว้ ใครสร้างกรรมกระทำไปก็จะได้รับกรรมนั้น เมื่อแสงทองผ่องอำไพ หลังความตายมาประสบ จะต่างกรรมหรือต่างภพ เอย ล้วนประสบเท่าๆ กัน โอ้ รา ตรีนี้นี่เออ เอิงเอิง เอิง มนุษย์สัตว์อุบัติขึ้นในแผ่นพื้นปัฐพี บ้างทำชั่ว บ้างทำดี มนุษย์เรามีด้วยกันทั้งนั้น มีเกิดแก่เจ็บตาย สัตว์ทั้งหลายล้วนประสบ จะต่างกรรมหรือต่างภพ ล้วนประสบเหมือนเหมือนกัน คุณย่าสมประสงค์ผู้วายชนม์ ญาติมิตรทุกคนไว้อาลัย ทั้งลูกหลานหญิงชาย ผู้รักใคร่มีสัมพันธ์ คุณย่าสมประสงค์ผู้วายชนม์ ท่านนั้นเป็นคนใจบุญ ท่านเอื้อเฟื้อเกื้อหนุน ท่านมีพระคุณเหลืออนันต์ ย่าไม่เคยดุด่า หรือกล่าวหาศิษย์คนใด มีแต่คอยให้กำลังใจ ไม่กล่าวร้ายใครทั้งนั้น ท่านเปรียบประหนึ่งดังดวงแก้วนี่เออ เอิงเอิงเอย ท่านเปรียบประหนึ่งดังดวงแก้ว ท่านจากไปแล้วไม่หวนคืน ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ไม่พลิกฟื้นตลอดกาล คุณย่าสมประสงค์ผู้มอดม้วย ลูกหลานมาช่วยกันส่งจิต บำเพ็ญกุศล ดลนิมิตให้สู่สถิตแดนสวรรค์ ขอให้คุณย่าสมประสงค์ผู้วายปราณ ไปสู่วิมานอันภิรมย์ ได้อยู่สวรรค์ชั้นอินทร์พรหม เออ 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 เอย ให้รื่นรมย์สำราญ